แห้งๆโลด <laughs> ผมแต่งตอนนั้นได้สองหมื่นซับเนาะผมวางสิละสิบก็เขียนอีกสิบเลยนี่บ่ได้บ่ได้เขียนสอเสือนะเขียนชื่อบ่งาม
ครับ
เจ้าของอ่านเจ้าของเขียนบ่เป็นหยัง
ครับ สิบนิ้วขอนบน้อมวันท่ากลมกาบอกให้ทราบครูสุนาลุงป้าครูสุคน เสียงคนซาจนจนว่าข่อยรอเหลือหลาย พอมันสัมผัสมันได้บ่
บอกก็ได้อาจารย์
สัมผัสได้ดีอยู่
ครับ มันมันมีมีหมองผิดมันจะพาหัวให้อาจารย์เพิ่นตี
มันคันสิว่า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการไปทั่ว แล้วก็ทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศ แต่ไม่ทุกวัย เบิงแล้วมีแต่รวยกับรวย เบิงแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โลกของเผิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ช่องโลกของเผิ่ง ซึ่งช่องนี้ มีสุอยาง <laughs> ช่องบ่มีสาระมีทั้งแก่ขี้หูขี้ตารูปหน้ารูปตามีเบิด ช่องมีแต่ความม่วนซื่นมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้เป็นบุญวาสนา ครับได้มาเยี่ยมยามครูบาอาจารย์สาย บ่แม่นสายร้องสายลำครับสายสาย หนักกว่านั้นเป็นเป็นนักประพันธ์ ผู้แต่งกลอนลำเฮ็ดให้หลายคณะมีชื่อเสียง แล้วก็เรื่องที่ดังที่สุด พี่น้องเอ้ยเอ้ยขึ้นปุ๊บพี่น้องหัวจักโลดครับคือเรื่องเอาตาฟางพี่นางห่าวใส่ มื้อนี้เดินทางมา สิพาพี่น้องไปพ้อครูบาอาจารย์อีกคนหนึ่ง นำมาครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ
คุณพ่อครูบาอาจารย์
โอ
<laughs> โอ้
้
ได้ยินแต่ชื่อได้ยินแต่ชื่อ
ไปจังไหนไปจังไหนเนาะนี่
อันหมู่ผ้ามา สมศรีหน่อยเมืองชุมแพ มันอยู่ข้างนอกกูกูเกลือข้างนอกเพิ่นอยู่นี่แหละท่านเขาไปรอดเพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้ดอกอาจารย์ใจดีท่าน อีพ่อครับขอก่อนอื่นขออนุญาตถามอีพ่อชื่อชื่อหยังเหรอ
คือประยูรสุขปทุมครับ
อาจารย์ประยูรสุขปทุม ผู้แต่งก่อนก่อนล่ำหลายๆคณะ หลายคณะเนาะพอเนาะบอกว่าหลายคณะได้แล้วก็
แม่น
คณะที่ชื่อเสียงที่ผมรู้จักคือ คณะขออนุญาตเอ่ยชื่อหนึ่งในสยามเรื่องเอาตาฟางพี่นางห่าวใส่
แม่นครับ
ที่พ่อแต่งเบิดเรื่องเลยแม่นบ่ครับ
แม่น
แต่งเบิดเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบ ป๊าดตัวที่พ่อเนาะพ่อเนาะ ได้ยินแต่ว่าผู้ใดก็ว่าอาจารย์ประยูรอาจารย์ประยูร ผมนำหานำหา เพจงามๆเดี๋ยวมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง มื้อนี้เลยมาเยี่ยมมายาม มาถามข่าวเป็นจังไดอยู่อยู่บ้านหยังครับนี่พ่อ
อยู่บ้านสุขสมกบ ตำบลบ้านใหม่ อำเภอ สีชมพู
อำเภอสีชมพู
จังหวัดขอนแก่น
มันบ่ไกลจากบ้านผมมันบ่ไกลจากผาน้ำเที่ยงนี่ <laughs> ใกล้ๆกัน
อยู่ใกล้ๆกันเด็ก
ครับใกล้ๆกันวัดวัดถ้ำแสงธรรมบ้านผมกับอีพ่อครูบาอาจารย์ไปห้างนั่นครับไปเยี่ยมไปยามก็ได้
เคยติดตาม อยู่ใน YouTube เห็นแต่อยู่ใน YouTube มื้อนี้เห็นตัวจริงของ
ช่องโลกของเผิ่งบ่
โลกของเผิ่งไง
ที่พ่อติดตามอยู่บ่
โอ้ยเป็นแฟนประจำเลยกัน
ขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ อันว่าเสียนมาให้พ่อ แต่งก่อนล่ำ ตอนนี้ผู้ติดตามสิหาหมื่นแล้ว <laughs> สิหาหมื่นสิหาหมื่นผู้ติดตามแล้ว
เออเออ
ที่พ่อเฮ็ดอันมีช่อง YouTube บ่พ่อ
ผมก็ออกช่องหนึ่งอยู่แต่ว่าออกไม่ไม่หรอก
โอ้ ไม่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 นี่หมายถึงว่า พ่อปีหรือพ่อสิบปีหรือว่าสองปี
โอ้ยว่าท่านพ่อเดือน
<laughs> บ่ทันพ่อเดือน ช่องหยังพ่อ
ผมชื่อช่องประยูรสุขปทุมนั่นแหละ
โอ้ชื่อจริงนามสกุลจริงเลย
ครับ
พี่น้องครับเขาไปเบิ่งในเด้อช่องครูบาอาจารย์ผู้ สร้างศิลปินหลายๆคณะปิดปิดผู้ปิดทองหลังพระก็ว่าได้ แม่นบ่พ่อ
ว่าเป็นหลังพระซื่อๆเด้
อันไหนพ่อ
หมอลำเนี่ยโด่งดังขนาด
ครับ
แต่ว่าเทียบแล้วผู้ประพันธ์เนี่ย ตำปิดท้องดากพระ บ่มีผู้รู้จัก
ว่าหลังพระยังมีผู้เห็นดัง
หลังพระยังมีผู้เห็นอยู่
ยังมีหมุกยังมีหมุกพี่น้องผมเอากลอนล่ำอันนี้มาให้เบิ่งเออสมศรีมาพี่มาพี่ มาพี่โอ้ยไปนั่งเปียดเปียดอยู่ผลว่าห้าคนเอง จักว่ายังนั่งซื้อกระดังมัวนี่ <laughs> นี่นี่นี่พ่ออัน มานั่งมานั่งมานั่ง
ครับสวัสดีครับ
เออว่าดีว่าดี
สวัสดีครับสมศรีหน่อยเมืองชุมแพโคตรสกมานั่งนั่งนะครับพ่อเพิ่นมาเอากลอนล่ำ กลอนล่ำกลอนเทศกลอน
ก่อนเทศก่อนแหลโคศก
อันหนามาหันหนามาอยู่ หันข้างที่ปานปิ่งปลา
โคศกกระสมศรีน้อยเมืองชุมแพมาเอาอยู่นี่ละประจำเลย
โอ้เสียวไปเอาไปอัน
หากินอยู่ซุมื้อนี่แหละท่าน
เข้ามาที่ว่าประกอบอาชีพตัวหากินเลยเนาะ
คือหากินเลยครับไม่ต้องประกอบอาชีพคือหากินแล้วครับผมถือว่าหากินได้เลยครับ
โอ้จากครูบาอาจารย์เท่าไหร่นะพี่
อาจารย์ประยุนเอาไปจากนี้มดก่อนล่ำเอาไปจากนี้มดครับ
อ๋อ อืม ผมก็มักแต่งอยู่เลยพอ ก่อนล่ำแต่ว่าจักมันสิเป็นจังไดเดี๋ยวผมสิว่าให้บ่
เออลองว่าบังดู
ป้าเบิ่งอันอันไหนบ่ดีอีพอเกาให้เด้อพอเด้อแต่ว่า เกาแห้งๆโลด <laughs> ผมแต่งตอนนั้นได้
ครับ
สองหมื่น ซับเนาะผมวางสิละ สิบก็เขียนอีกสิบเลยนี่ บ่ได้บ่ได้เขียนสอเสือนะเขียนหนังสือบ่งาม
เจ้าของอ่านเจ้าของเขียนบ่เป็นหยัง
ครับ สิบนิ้วขอนบน้อมวันท่ากลมกาบอกให้ทราบครูสุนาลุงป้าครูสุคน เสียงคนซาจนจนว่าข่อยรอเหลือหลาย พอมันสัมผัสมันได้บ่
บอกก็ได้อาจารย์
สัมผัสได้ดีอยู่
ครับ มันมันมีมีหมองผิดมันจะพาหัวอาจารย์เพิ่นตี
มันคันสิว่าผิดก็ผิดคันสิว่าถูกก็ถูกคือ
อืม
เสียงคนซาจนจนว่าผมหล่อเหลือหลาย
ครับ
คันสิไปเอาเหตุผลว่าผมหล่อเหลือหลายวันในเสียงก่อนลำแบบว่าหล่อเหลือหลายแต่ว่าเบิ่งคนแล้ว
ครับ
บ่ได้หล่อเหลือหลาย
อย่าหัว
หล่อพอดี
โอ้รอพอดีมันผมอยากบ่สัมผัสแม่พอเสียงคนซาจนจนว่าข่อยรอพอดีก็สิว่าอีก
มัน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  เขียนได้ดีนะอาจารย์
จะได้ดีอยู่
ผมไม่เคยเขียนหรอกแต่ผมก็นับอาจารย์ไปว่าแต่ว่ามันผิดเนี่ย
ผม ผมผมผม
มันผิด
พิษมองรอดหรือไรบ่
ถูกต้อง
เออ
มันก็บ่เป็นหยังเด้อ
พิษพิษมองเดียวนี่บ่
คิดมังรอเรียลายเดี๋ยวท่าน
มันก็เป็นเอกลักษณ์อยู่
มันกูหัวกระกักตัวตัว เออจนกล้าเตียง ขี่หน้าว่าฟาดเตียงเลยลิงอยู่ปุ่น
เอาเดี๋ยวเอาจะบอกให้ฟังสมมติว่าอัน มาซื้อลาบงัวให้ได้จ้าบ่แซ่บบ่แซ่บเจ้าสิซื้อบ่เอา
โอ้ตัวคิดไปแบบนั้น
เออเอาคิดคิดมุมนั่นดิ
เอออาจารย์มันคิดความคิดของมันเด้อมันไม่ได้เบิ่งเงาหน้ามันจักหน่อยได้กับก่อนล่ำ ก่อนมันก่อนล่ำไม่ได้เบิ่งเงาหน้าเจ้าของเนี่ย
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังหรอกเพราะเป็นเอกลักษณ์เจ้าของอยู่
อนุโลมแล้วพอเนาะ
อนุโลมอยู่
อืมศาลพิเคราะห์แล้วว่าอนุโลม
เอาก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์เพิ่น
เออ
แต่เฮานี่ว่าบ่ได้เลยล่ะเฮานี่ มันเขิน
พวกตลกเขาให้แต่งไปคักก็นี่ตัว
อืมนั่นเห็นบ่มีภูเขา <laughs> วันนั้นอันอีพ่อแต่งแต่งมาได้จักปีแล้วพอก่อนลำนี่ ตอนที่พ่อเริ่มแต่งแล้วมีมีคนหูจักนี่ตอนนั้นอีพ่ออายุจักปี
ตอนมีคนรู้จัก ผมแต่งออกวิทยุโทรทัศน์ ผมจำพศบ่ได้
อืม
ผมจำได้แต่ว่า อายุตอนนั้นผมได้ยี่สิบสามปี จำอายุได้แต่ว่า
แต่งก่อนลำอายุยี่สิบสามปี
ยี่สิบสามปีออกวิทยุโทรทัศน์
อีพ่อแต่งก่อนลำอายุยี่สิบสามปีคนออกวิทยุโทรทัศน์
ออกวิทยุโทรทัศน์
ก่อนลำของอีพ่อนี่
แล้วก็มีเรื่องดังไปหลายเรื่องแต่ว่าก็สิบ่เล่าหรอก
อืม ครับ
เรื่องใดเรื่องใดมันจะ
โอ้แต่ว่าแสดงว่า ยี่สิบสามยี่สิบสามปีนี่ผมวันหดจากทีมยังไงพ่อ
เดี๋ยวนี้ผมได้เจ็ดสิบแล้วเนี่ย
อีพ่อเจ็ดสิบแล้วบ่
เจ็ดสิบเอ็ดแล้วไหม
โอ้ยังแข็งแรงให้พ่อแข็งแรงครับอันพ่อสิว่าให้ลูกให้หลานฟังหน่อยจังหน่อยผมเอาพิณมานำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมผมเอาพิณไปนำเนี่ยพ่อไปทางไหนเอาพิณไปนำ
โอ้
มันเป็นคาโลกของเพิ่งต้องมีเสียงพิณ
ต้องมีเสียงพิณ
ครับ เพื่ออยากให้พ่อว่าว่าให้ลูกให้หลานฟัง เพราะว่าหมอลำผมก็ไปหามาเบิ่งหลายคนบัดให้เป็น คู่ผู้แต่งพี่น้องสนใจอยากได้ กลอนลำเนาะครับเนาะอีพ่อก็ยังแต่งอยู่แม่นบ่
ยังแต่งอยู่สูง
ครับสนใจก็อยากได้กลอนลำของอาจารย์ประยูรหรือไว้พ่อประยูรสุขปทุมเฮากะ เอาติดต่อผ่านโลกของเผิ่งก็ได้ครับซอยกันไปย่ามจังซี่ล่ะเพราะว่าช่วงเศรษฐกิจแนวนี้ต้องซอยกันทางนี้ครับพี่น้องที่พอเราก็อายุหลายแล้วก็สิไปแต่ก่อนมันสิได้เอาไปใส่ถุงยามไปสำนักงานเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เห็นอาจารย์เพิ่นเอาไปนำเสนอให้คณะนั้นคณะนี้ซึ่งเมื่อนี้ก็ติดต่อผ่านสื่อออนไลน์แบบนี้ครับพี่น้องครับฟังผ่านผ่านโลกของเผิ่ง ผ่านโลกของเผิ่งติดต่อก่อนล่ำก่อนก่อนเทศแลแม่นบ่พ่อ
ก่อนที่แรกก็แต่ง
เทศแลก็แต่ง
ก่อนลำเล่าเรื่องนิทานลำคนเดียว เป็นนิทานจบไปเลยก็แต่ง
อ๋อ พ่อลองว่าให้ลูกให้หลานฟังจักหน่อยนะพ่อเนาะ
แล้วว่าหมอลำติ
ครับว่าลองว่ามาล่ำ
อุ้ยมันโดนแล้วเด้เสาลำจะโดนแล้ว
<laughs> แต่ว่านี่พ่อก็ล่ำอยู่บ่
แล้วก็แต่ก่อนก็ ลำอยู่ เออไปลำก็ก็แก๊กๆอยู่เป็นตัวประกอบให้เขาเพ้ราะว่าเป็นนักแต่งนี่บ่บ่มีบ่มีโอกาสที่มาทองก่อนลำเพราะที่ได้เป็นตัวพระเอกพระรองของเขา
โอ อืม คือเอาออกก็ต้องลงสมุดเอาออกจากนี่ก็ลงสมุดไหม
ลงสมุดบ่มีโอกาสที่ได้
ครับ อืม
ทองไปเป็นตัวลำ แต่ว่ากันก็พอที่จำได้อยู่นิดๆหน่อยๆ
อืม
มันจะโดนแล้วเนาะ
แต่ว่า
หลายปีแล้ว
ผู้ใดล่ำถือบ่ถือนี่แต่งไปนี่ฮู้จักเลยแม่นบ่พ่อ
รู้จักเลยเออลำบ่ถือรู้จักแต่ว่าเจ้าของเองลำบ่ได้
<laughs> อืม อืม
บ่ได้ทอง
ครับครับ
แต่ผู้ใดลำผิด ผู้มองหันบ่แม่นโลด
อืมลอง
มันต้องว่าจังซี่
อืมลองว่าให้ลูกให้หลานให้ลูกให้หลานฟังเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
เพราะว่าได้เขียน ก็เสียงบ่มีเด้อแขวก็บ่มี มัน มันสิแม่นลำหรือแม่นไห้วะเนี่ย <laughs> อ่าสิว่าให้ฟังจักน้อยๆเนาะ น้อยอีหลีได้บ่หลายเด้ จำบ่ได้มันโดนแล้ว ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง เจ้าภาพทานพวันหา ย่อหัตถาต่างแขนทองเคารพแฟนมาแทนเว้า
เดี๋ยวพอผมเอาเอาไม้ใส่ให้พ่อเอาไม้ไม้ใส่ให้ไม้จังจังสิชัดเสียงพอเบาเนาะเสียง
ที่เสียงเบา
เสียงเบาโอ้ยเสียงของเจ้ามาคือเบาปานปุ๋ยนนแท้พ่อเอ้ยขออนุญาตเด้อพ่อเด้อ
เสียงเบาเพราะว่า แขวก็บ่มีมันเฝ้า
<laughs>
<laughs> มันออก ทั้งข้างไปหมด
อืม มัน มันออกมองระบายอากาศ
มองระบายอากาศเป็นช่องว่าง
ครับ
ระหว่างฟันน่ะ
ลองใหม่พอลองใหม่
ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง เจ้าภาพท่านพระวานหา ย่อหัตถาต่างเขียนทองเขาโลกแฟนมาแทนเรา ลูกหลานเมาน้ำคำยองป่านเวนทองเขานิ้วปอน กลางเว้นตื่นหรือคืนนอนยังสังวรเข้าว่าซึ่งลำพึ่งกองทองพระคุณ เออเอาละทำนี่ละ
โอ
แขว้วากแล้ว
โอ้เขียวว่ะเขียวว่ะ
ออกแขววาก
ครับขอบคุณขอบคุณอะไรครับ อืมสังวาสสังวาสขอนแก่น ห่วย
ขอนแก่นไปชุมแพจักหน่อยน่ะล่ะ
โอ้ครับอัน คุณจันทร์ชุมแพเนาะพอตอนนี้
ขอนแก่นชุมแพ
อันนี้หนังสือก่อนล่ำเอาไว้ไผพอนี่
ก่อนลำนี่แต่ง แต่งผู้เดียวลำเป็นเรื่อง
ฝนตก
นิทานเป็นลำเรานิทาน
ฝนตกแล้วฝนตกบาด ผมมาฝนตกแล้วพอ
โอ้มากับฝนกันเลยเนาะ
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆฝนตกแล้วครับฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วเอาแอวเขาห่มบ่มีบอนส่วนเอาก้นตากฝนขอบพระคุณพ่อครูบาอาจารย์หลายๆขอบพระคุณหลายๆครับพ่อครับ อยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนสวัสดีครับ ขอบคุณและขอบคุณแฟนๆขอบคุณและขอบคุณแฟนๆที่อยู่ต่างแดนและอยู่เมืองไทยเข้ามากด ซับสไครบ์ ผมแสนดีใจจนน้ำตาซึมผมบ่ลืมคุณท่านที่ติดตามผลงานโลกของเผิ่งนอพอนอพอพนอพอ